สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับผม KiAnime หลังจากที่ผมได้ทำสิบเรื่องจริงเกี่ยวกับสมาชิกทั้งสี่คนของชมรมวรรณกรรมในอนิเมะไปแล้ว วันนี้ก็ถึงคิวของน้องใหม่ในชมรมอย่าง โอฮินาตะ โทโมโกะ ซึ่งข้อมูลของตัวละครนี้เนี่ย ก็ไม่พอจะทำสิบเรื่องจริงแน่ๆ ฉะนั้นผมจะมาเล่าโปรไฟล์คร่าวๆของตัวละครให้ฟังแทนละกัน กับโปรไฟล์ตัวละครของโอฮินาตะ โทโมโกะ สมาชิกชมรมวรรณกรรมคนที่ห้า ซึ่งคลิปนี้ก็ขอเตือนไว้ก่อนนะครับว่ามีการเปิดเผยเนื้อหาของนิยายตอนที่ห้านิดหน่อย แต่ผมเนี่ยก็จะพยายามไม่เปิดเผยส่วนที่สำคัญของเรื่องนะครับ ซึ่งก็แนะนำให้ทุกคนดูอนิเมะให้จบก่อนที่จะมารับชมคลิปนี้นะครับ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปรับชมคลิปกันเลยครับ โอฮินาตะ โทโมโกะ จะปรากฏตัวในรูปแบบของเด็กสาวผิวสีแทนผมสั้นสีดำ ปรากฏตัวครั้งแรกในหนังสือนิยายเล่มที่ห้า หรือในมังงะเล่มที่สิบสาม โดยในมังงะนั้น เธอออกมาตอนที่เจ็ดสิบหก ที่มีชื่อตอนว่าสมัครเข้าชมรมเชิญทางนี้ โดยเธอนั้นจะโผล่มาแค่หน้าแรก และโผล่มาอีกครั้งในขณะที่ Oreki และจิตันดะนั้นกำลังสงสัย เรื่องของชมรมวิจัยขนม โดยโอฮินาตะนั้นก็เข้ามาสงสัยด้วย และช่วยกันไขปริศนาได้สำเร็จ และเธอก็ได้เข้าชมรมวรรณกรรมแบบชั่วคราวนับตั้งแต่นั้นมา ซึ่งการเข้าชมรมแบบชั่วคราวก็คือ การที่ให้เจ้าตัวนั้นลองเข้าไปทำกิจกรรมของชมรมต่างๆก่อน แล้วค่อยส่งใบยืนยันอีกทีเพื่อยืนยันว่าเจ้าตัวนั้นอยากจะเข้าชมรมนั้นจริงๆ ไม่ได้โดนแรงกดดันจากรุ่นพี่บังคับให้เข้าชมรม โดยประวัติคร่าวๆของโอฮินาตะนั้น เธอจบม.ต้นมาจากโรงเรียนคาบุระยะ ซึ่งก็เป็นที่เดียวกับพวกโฮทาโร่นั่นเอง นั่นจึงทำให้โฮทาโร่คุ้นหน้าเธอนิดหน่อยตอนเจอกันครั้งแรก โดยเธอนั้นเข้าเรียนม.ปลายที่โรงเรียนคามิยามะ ซึ่งก็อยู่ปีหนึ่งห้อง บี และบังเอิญอยู่ห้องเดียวกับน้องสาวของ Satoshi จึงทำให้ได้รู้เรื่องที่ทั้งสองคนนั้นคบกันแล้ว อย่างที่ผมเคยบอกไว้ในสิบเรื่องจริงของ Satoshi นั่นเอง ขายของหน่อย ซึ่งเธอนั้นก็มีบทบาทอย่างมากในนิยายเล่มที่ห้า โดยหนึ่งวันก่อนงานวิ่งมาราธอนของโรงเรียน โอฮินาตะเธอนั้นก็ได้บอกว่าจะไม่เข้าชมรมวรรณกรรมแล้ว ทั้งๆที่เธอนั้นก็สนิทและทำกิจกรรมกับพวกเขาตลอด ทำให้ Oreki นั้นต้องมาไขปริศนานี้ ในขณะที่เขานั้นต้องวิ่งมาราธอนไปด้วย ซึ่งเรื่องราวที่เหลือก็ตามอ่านได้ที่นิยายเล่มห้าเลยนะครับ หรือจะเป็นมังงะก็ได้นะ โอฮินาตะนั้นมีนิสัยร่าเริง และดูเหมือนจะมั่นใจในตัวเอง แต่ก็เป็นคนหัวแข็งเหมือนกัน เธอนั้นดูเหมือนจะเป็นคนที่ไม่คิดอะไรมาก แต่เธอนั้นมักจะพูดอะไรโดยอ้างอิงจากเพื่อนของเธออยู่เสมอ ยกตัวอย่างเช่น ตอนที่อิบาระบอกว่าไม่ชอบชีส โอฮินาตะก็บอกว่าเธอนั้นก็ไม่ชอบเหมือนกัน พร้อมกับบอกว่าเพื่อนของเธอก็บอกว่านมที่บูดแล้วควรทิ้งไปเถอะ นั่นก็แสดงให้เห็นว่าเธอนั้นเชื่อคำพูดของเพื่อน และนำมาอ้างอิงอยู่เสมอนั่นเอง แถมเธอนั้นก็ขี้กังวลและกลัวการถูกตัดสินจากการกระทำในอดีตมากทีเดียว มาดูที่ด้านความหมายของชื่อกันดีกว่า โดยชื่อของโทโมโกะนั้นจะมาจากคันจิคำว่าโทโมะที่แปลว่าเพื่อน ส่วนคันจิตัวโกะนั้นก็จะแปลว่าเด็ก ส่วนด้านนามสกุลอย่างโอฮินาตะนั้น โอนั้นก็แปลว่าใหญ่ ส่วนฮินาตะนั้นแปลว่าสถานที่ที่แดดส่องถึงนั่นเอง นั่นจะเป็นสาเหตุที่ทำให้ตัวเธอนั้นสดใสร่าเริงแล้วมั้งครับ ก็ผมก็คงหวังให้ตัวละครนี้เนี่ยอยู่กับซีรีส์นี้ไปนานๆนะครับ แล้วก็หวังให้มีเล่มใหม่ออกด้วยนะ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับโปรไฟล์ตัวละครของโอฮินาตะโทโมโกะนะครับสมาชิกคนที่ห้าของชมรมวรรณกรรม ถ้าอยากให้ทำของตัวละครไหนอีกเนี่ยก็บอกกันได้นะครับ เออไม่ใช่เรื่อง hyouka ก็ได้นะ แต่ว่าแป๊บนึงช่วงนี้มันช่วงของ hyouka ขอทำก่อนละกัน เรื่องที่ผมมั่นหน้าในการทำข้อมูลนะครับก็จะมีเรื่องกินธรรมะ Great Pretender ไซคิแล้วก็ hyouka แล้วก็บุงโกะสเตย์ด็อกนะครับ ส่วน love comedy ที่ผมอ่านเนี่ยก็อาจจะรู้แบบงูๆปลาๆอาจจะรวมอะไรไว้ให้ละมั้งครับ สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะครับ ไม่มีอะไรแล้วครับ บ๊ายบาย เสียงแหบด้วยท้ายคลิปอะฟังดู